ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับคนเกิดปีมะแม พยากรณ์ดวงประจำปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีแห่งการสร้างสมดุล และการเติบโตของคนเกิดปีมะแม คุณอาจต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ แต่หากสามารถจัดการกับความกดดัน และเลือกเส้นทางที่เหมาะสม คุณจะพบโอกาสในการพัฒนาตัวเอง และสร้างรากฐานที่มั่นคง พลังงานหลักของปีปีนี้เน้นเรื่อง การรักษาสมดุลระหว่างงาน และชีวิต การจัดลำดับความสำคัญ และการเติบโตอย่างมั่นคง อุปสรรคสำคัญอาจต้องเผชิญกับความเครียดจากภาระหน้าที่ หรือความกังวลเกี่ยวกับอนาคต ต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง และจัดลำดับความสำคัญให้ดี พลังงานลบที่อาจเกิดขึ้นมีแนวโน้มต้องเผชิญกับปัญหาด้านอารมณ์ และความรู้สึก อาจมีช่วงที่รู้สึกสับสน หรือขาดแรงบันดาลใจ เดือนที่ควรระวังเป็นพิเศษกุมภาพันธ์ มิถุนายน กันยายน ธันวาคม อาจมีสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกกดดัน หรืออาจต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญ พลังงานบวกที่ช่วยเสริมดวงการจัดสมดุลชีวิต และการเปิดรับแนวทางใหม่ๆ จะช่วยให้ปีนี้ผ่านไปได้อย่างราบรื่น และนำไปสู่ความมั่นคงในอนาคต เคล็ดลับเสริมดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมั่นฝึกสมาธิ หรือทำกิจกรรมที่ช่วยให้จิตใจสงบ ให้เวลากับตัวเองในการค้นหาสิ่งที่ทำให้มีความสุข ทำบุญเกี่ยวกับการช่วยเหลือเด็ก คนชรา หรือสัตว์จรจัด ไหว้ขอพรจากพระแม่กวนอิม หรือเทพที่ช่วยเรื่องความสงบสุข และความเมตตา ใช้เวลากับครอบครัว และคนที่ให้พลังงานบวก สรุปปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับคนเกิดปีมะแม เป็นปีที่ต้องสร้างสมดุลให้กับตัวเอง หากสามารถวางแผน และตัดสินใจอย่างรอบคอบ คุณจะพบเส้นทางที่นำไปสู่ความมั่นคง และความสุขในระยะยาว พยากรณ์โดย อาจารย์เกียรติคุณ โหรยูเรเนียน ติดตามดวงรายปี และคำแนะนำเพิ่มเติมได้ที่เพจของเรา